กระเทียมเจียวถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในหลายหลายเมนูที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมนูแกงจืดของทอดก๋วยเตี๋ยวและเมนูผัดกระเทียมต่างๆเพราะนอกจากจะเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นแล้วกระเทียมเจียวยังสามารถเพิ่มความน่ารับประทานให้อาหารดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายๆคนติดใจกับรสชาติของกระเทียมเจียวก็คือกลิ่นและรสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเอง ในปัจจุบันกระเทียมเจียวสำเร็จรูปให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อซึ่งช่วยประหยัดเวลาในการทำอาหารมากขึ้น โดยคุณสามารถเลือกได้ทั้งกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่เพิ่มกากหมูหรือว่าจะเป็นแบบเนื้อกระเทียมล้วนๆก็ขึ้นอยู่กับว่าจะปรุงเมนูอะไรบทความนี้เราจึงได้รวบรวมสิบอันดับกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่กรอบอร่อยไม่เหม็นหืนและได้มาตรฐานพร้อมกับการทำวิธีกระเทียมเจียวแบบง่ายๆสำหรับคนที่อยากเจียวเก็บไว้ติดครัวเพื่อความสะดวกในการทำอาหารครั้งต่อๆไปค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือกระเทียมเจียวสำเร็จรูปแม่จงจิตสำหรับการรับประทานอาหารอย่างแกงจืดและของทอดคู่กับข้าวสวยร้อนๆสิ่งที่ช่วยชูรสชาติให้อาหารน่ารับประทานมากขึ้นก็คือกระเทียมเจียวเพราะนอกจากจะทำให้กลิ่นอาหารยั่วน้ำลายมากขึ้นแล้วยังช่วยชูรสชาติได้มากขึ้นอีกด้วย ยิ่งถ้าได้กระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่เพิ่งการทอดแบบสดใหม่อย่างของแม่จงจิตแล้วจะช่วยทำให้เมนูอาหารอร่อยมากขึ้นเพราะยี่ห้อมีการคัดกระเทียมที่ใช้ในการเจียวและยังไม่มีการใส่สารกันเสียหรือผงชูรสที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปไร่ทิพย์หลายๆคนคงคุ้นเคยกันดีกับยี่ห้อไร่ทิพย์ที่ส่วนใหญ่จะเน้นสินค้าด้านธัญพืชถั่วและเครื่องเทศซึ่งผลผลิตส่วนใหญ่จากไร่ทิพย์นั้นจะเน้นคุณภาพที่สดใหม่และได้มาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภคซึ่งกระเทียมเจียวสำเร็จรูปของไร่ทิพย์ก็เน้นใช้กระเทียมคัดเกรดดีเพื่อให้เจียวออกมาให้หอมเหลืองน่ารับประทาน อีกทั้งยังปราศจากกลิ่นเหม็นหืนรบกวนใจ นำไปปรุงใส่เมนูไหนก็อร่อยติดใจ ซึ่งกระเทียมเจียวของไร่ทิพย์นั้นอาจมีเปลือกนิดๆที่ช่วยเพิ่มกลิ่นของกระเทียมให้โดดเด่นขึ้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปพอเพนจัน การเลือกกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่ดีนั้นจะต้องเน้นการเลือกกระเทียมเจียวที่ใช้กระเทียมล้วน ไม่มีการผสมแป้งใดซึ่งทำให้เสียรสชาติและความหอมของกระเทียม เช่นเดียวกับกระเทียมเจียวสำเร็จรูปยี่ห้อนี้ที่เน้นการใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันอีกทั้งรับรองได้ว่าไม่มีการใส่แป้งผสมแน่นอน สามารถนำไปประกอบเมนูอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหรือสามารถนำมาใช้โรยหน้าอาหารต่างๆได้ช่วยเนรมิตมื้ออาหารให้มีสีสันและทำให้เจริญอาหารมากขึ้นด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูป W A N L E E กระเทียมเจียวสำเร็จรูปของ ดับเบิลยู เอ เอ็น แอล อี อี มีเครื่องหมายฮาลาลไม่มีแป้งผงชูรสและวัตถุกันเสียมาในบรรจุภัณฑ์ที่แน่นหนามีฝาปิดแน่นกันอากาศเข้าที่ทำให้กระเทียมเจียวเหม็นหืน ซึ่งทางแบรนด์มีขั้นตอนกระบวนการพิเศษโดยใช้วิธีการอบเพิ่มจึงทำให้กระเทียมเจียวสามารถเก็บไว้ได้นานและสามารถเก็บไว้ได้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้ถึงหนึ่งปีถึงแม้ว่าจะเก็บไว้นานแต่ความกรอบและความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมมั่นใจได้ว่ารสชาติไม่เปลี่ยนแน่นอนอีกทั้งกระเทียมเจียวยังเป็นแบบเนื้อเน้นๆไม่มีเปลือก เหมาะสำหรับโรยหน้าของทอดมากๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือกระเทียมเจียวสำเร็จรูปคาโนควานการเก็บรักษากระเทียมเจียวที่ดีนั้นควรเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดแน่นหนาและต้องเก็บในที่แห้งจึงจะสามารถช่วยยืดอายุของกระเทียมเจียวได้ยิ่งขึ้นพร้อมกับช่วยลดกลิ่นน้ำมันได้ดีด้วยสำหรับกระเทียมเจียวสำเร็จรูปยี่ห้อนี้มาในปริมาณที่พอเหมาะสามารถทานหมดได้ในระยะเวลาอันสั้น ไม่เหลือเก็บนานจนเกินไปทำให้เหมือนได้ทานของใหม่อยู่เสมอ อีกทั้งยังมีขั้นตอนการผลิตใส่ใจต่อผู้บริโภคเพื่อให้ได้กระเทียมเจียวที่สดและกรอบได้เนื้อสัมผัสกระเทียมแบบเต็มคำไม่ทำให้อาหารเสียรสชาติ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปคุณชาย ใครที่ชอบกินกระเทียมเจียวในทุกๆเมนูอาหารขอแนะนำขนาดปริมาณไซส์ใหญ่จุใจที่สามารถเก็บไว้ทานได้หลายเดือน ซึ่งกระเทียมเจียวยี่ห้อนี้นอกจากจะมีปริมาณที่ใหญ่จุใจแล้ว ยังมีบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบซิปล็อก ที่สามารถใช้งานได้สะดวกกว่าแถมยังประหยัดพื้นที่ในครัวด้วย ส่วนเนื้อกระเทียมก็ยังเน้นวัตถุดิบแบบพรีเมียม มีการใช้เทคนิคและกรรมวิธีพิเศษที่ทำให้กระเทียมเจียวยี่ห้อนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นและรสชาติที่กลมกล่อม ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือกระเทียมเจียวสำเร็จรูปเปเป้จี หากคุณอยากลองหากระเทียมเจียวรสชาติใหม่ๆที่จะช่วยเปลี่ยนมื้ออาหารให้มีรสชาติมากขึ้น ก็ต้องลองชิมกระเทียมเจียวสำเร็จรูปปรุงรสจากเปเป้จีที่เน้นใช้เนื้อกระเทียมล้วนๆนำมาเจียวให้กรอบเป็นพิเศษพร้อมปรุงรสให้มีรสชาติที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ซึ่งในส่วนผสมนั้นไม่มีการใส่ผงชูรสหรือสารกันบูดใดๆเพิ่มเติมด้วย ส่วนใครที่กังวลว่าทานกระเทียมเจียวแล้วจะอ้วน ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่ากระเทียมเจียวยี่ห้อนี้ได้มีการอบกรอบเพื่อไล่น้ำมันส่วนเกิน และน้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันรำข้าวที่ดีต่อสุขภาพด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือกระเทียมเจียวสำเร็จรูปหอมแกง สำหรับคนที่เป็นมุสลิมการเลือกทานอาหารนั้นมักมีข้อจำกัดหลายอย่าง ทำให้มีตัวเลือกน้อยเช่นเดียวกับการเลือกทานกระเทียมเจียวสำเร็จรูปซึ่งหลายหลายยี่ห้อส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ระบุว่าเป็นฮาลาลหรือไม่ ถึงแม้จะไม่มีส่วนผสมที่เสี่ยงก็ตาม ดังนั้นหากได้เลือกกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่ระบุชัดเจนอย่างของหอมแกง ก็อาจทำให้สบายใจขึ้นได้เพราะมีขั้นตอนและใช้วัตถุดิบที่ถูกต้องตามหลักอย่างแน่นอน อีกทั้งยังได้รสชาติที่อร่อยไม่แพ้กับกระเทียมเจียวทั่วไป และที่สำคัญคือไม่มีการใส่ส่วนผสมอย่างแป้งแน่นอน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปลูกยายนอมกากหมูกับกระเทียมเจียวเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในการเป็นส่วนประกอบของอาหารให้มีรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้น เพราะนอกจากความมันของกระเทียมเจียวแล้วยังได้ความกรุบกรอบและมันจากกากหมูด้วย ยิ่งถ้าได้ทานคู่กับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ทำให้อาหารนั้นอร่อยจนหยุดไม่ลง สำหรับกระเทียมเจียวยี่ห้อนี้ได้มีการใช้กากหมูแบบไม่ติดหนัง ทำให้ได้ปริมาณไขมันที่พอดี ส่วนใครที่อยากให้กากหมูนั้นกรอบนานๆก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นเท่านั้น เพื่อให้ได้ความกรอบอยู่เสมอค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปไก่แจ้ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปจากไก่แจ้เป็นกระเทียมเจียวที่ใช้กระเทียมจีนในการเจียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นไม่ฉุนจัดแบบกระเทียมไทย เพราะกระเทียมจีนจะมีกลิ่นที่แรงน้อยกว่ากระเทียมไทย ทานแล้วหมดกังวลเรื่องปัญหากลิ่นปากอีกทั้งตัวกระเทียมเจียวยังมีเกล็ดขนาดเล็ก เหมาะสำหรับโรยหน้าของทอดทำให้ทานได้ง่ายมากขึ้นซึ่งโดยทั่วไปแล้วการทานกระเทียมในปริมาณที่เหมาะสม ยังช่วยรักษาสุขภาพได้ด้วยโดยสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด